เกี่ยวกับเรื่องเดินจงกรมพระองค์ตรัสบอกอานิสงส์อย่างเดียวคืออานิสงส์ห้าในการเดินจงกรม หนึ่งเป็นผู้อดทนต่อการเดินทางไกลอดทนต่อการทำความเพียรนะอาหารย่อยง่ายอาพาธน้อยสมาธิอันเกิดจากการเดินจงกรมย่อมตั้งอยู่ได้นาน เดินจงกรมได้อานิสงส์อย่างนี้ นะ <coughs> คำตรงๆคำจริงๆไม่ต้องแต่งเติม เดินจงกรมเดินปกติ เดินเอาจิตอยู่กับกายอย่าให้จิตเคลื่อนไปที่อื่นจิตเคลื่อนออกไปปั๊บละความเพลินเอาจิตมาอยู่กับกายเหมือนเดิม หลักการแค่นี้เอง นั่งสมาธิก็รู้ลมที่ไหลเข้าไหลออกไป รู้ลมเข้าลมออก ไม่มีคำบริกรรม นะ นั่งสมาธิก็เหมือนกัน พระองค์ตรัสแค่ว่าเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวก็รู้